ลูกเดียว
ห่างกันนิดเดียวมันก็ไอ้นี่นะเว้ย
บัมก็ลงแล้วล่ะ
เออ เออห้าเจ็ดอะ
ห้าเจ็ดใช่ป่ะ
เออ ลงเลยลงเลย ไม่ใช่กู
โกโก้โก้โก้
กูวิ่งตั้งไกลไปไปเกิดหินดักควายไอสัตว์
ไปเกิดหินไปเกิดหินกันโดนที่หา
ไอสัตว์เอ๋ย
ไม่ใช่เกิดมาทนายอยู่ตรงหินนะ
เกิดมาทนายอยู่หน้าเราเลยไอสัตว์วิ่งไปปึ๊ด
ทำไมไม่เป็นแบบ ไม่เป็นแบบโยชิมินบุรี
ไอเตอร์ถ้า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 ได้ถ้าได้กูขอไป
ตายทำไมต้องให้อ่ะ
อ้าวได้เตอร์
ต้องให้อ่ะ
กูยิงไอเตอร์ทิ้งก่อนเลยจะได้ไหน
แล้วแต่แล้วแต่ตอนนี้เขาจะยิงน้องอ่ะตอนนี้เจอดิ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเตอร์หน้าเราเต็มเลยไอ้เหี้ย กูอ่านไม่ดีนะโอ้ยมันมันรอลูกสไนกันเต็มเลยนี่หว่า
เอาผ่าพ่อไงสัตว์ เออขอหาพ่อไงจริงเปล่าไอ้ซ่า ไอ้เพื่อนเพื่อนเนี่ยเรา แต่ว่าเพื่อนเพื่อน
กวาดสองอุ้ยสไนอยู่ข้างล่าง
ตายสองแล้วตายสองแล้ว
เตอร์เตอร์หลบขึ้นหินก่อนหลบขึ้นหินก่อนหลบขึ้นหินก่อน ไอ้เหี้ยแล้วมายืนทำไมข้างหน้าเราวะไอ้เหี้ยคนมันมันก็เห็นนะดิสไนมันเห็นเราแล้ววะ
พี่มันเห็นจังอะ
เห็นแล้วมันเห็นว่ามีคนไอ้สองคนเด็กสองคนมันมาเดินหน้าเรา
เห็นแล้ว ไอ้เฮียนี่มันก็อ้อมมาสองคนเหมือนกันเออ
เตอร์เราวิ่งไปนู้นเลยอ้อมหลังอีกอ้อมอีกอ้อมอีกอ้อมแล้วเราลง
แล้วแต่บัฟทำไมโดนลูด
ใช่เหรอ ไม่ใช่เพื่อนมันคุยเตอร์วิ่งมาบอกเชื่อ
น่าน่าน่ามันโดนลูดเรื่อยๆแต่บัฟมาดูดิ
ใช่เหรอวะ
ถามแค่นี้แต่บัฟไหวเปล่า
เออเออลงเลยลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงดูก่อนดูเชิง
เราเราเราค่อยๆลงไปเรื่อยๆค่อยๆล้อไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็ถึงไอ้บอกให้ล้อทางซ้ายทางนี้มันเห็นทนายมันเห็นจะยิงหัวเราอะดิ
ไม่เป็นไรอยู่กลางถนนเลย
แล้วมันข้ามฝั่งวะ เตอร์เตอร์เราอ้อมเราอ้อมหลังอ้อมอีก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 แล้วเดี๋ยวเราไปข้ามถนนฝั่งนู้นเอา
เดี๋ยวกูอยากให้กูต้องดิสอีกรอบนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปดักบนเขาฝั่งนู้นต่อ
เกิดแปดห้าวิ่งลูดแม่งไอ้สัส นี่ไงมีคนเปิดเกิดแปดห้า
ก็เปิดเพื่อไปท่ารูปได้เลยเนี่ยจังหวะนี้
ใช่ทนายเหรอที่วิ่งอยู่น่ะ
เฮ้ยกู King of the Hill เว้ยฮัลโหล
ดิสเดี๋ยววะมันวิ่งไปดิสหรือเปล่า วิ่งไปดิสนี่หว่าไอเตอร์
ใช่หรอ
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตรงโลกก็มีตัวนึงอ่ะมันยิงกันละ
อุ้ยมันลูกของเปล่า
มันสาดกันละเราวิ่งวิ่งลงมาเลยวิ่งเลยมาวิ่งลงมาเลย
ไม่ทนายเหลือไม่กี่คนเองแต่ว่าเพื่อนอะไรดูดิ
ก็ใช่ไงแต่ไม่รู้ทนายตัวไหนไงวิ่งไปดิส
ทนายตัวมาวินแต่ว่า
ใช่เหรอวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วอะดินี่ไง
นั่นไง
เออมันเห็นมันเห็นมึงปะไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
กูจะล้ำว่ะ
นี่ไงอยู่หน้าเราอยู่หน้าเราเตอร์วิ่งมาวิ่งมา
ตีหน่อยตีหน่อยสิบห้า
แซกไอแซกไอแซกไอแซก
ตะล้ำตะล้ำฟาร์มาเพื่อนมันตาย
สวยสวยสวย เตอร์เตอร์เราวิ่งอ้อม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 ทนายจะดิสทนายจะดิส
เออวิ่งทั้งหมดตะบัม
เดี๋ยวกูวิ่งเองเดี๋ยวกูวิ่งเองมึงล็อกไว้ เตอร์ดูดูดูฝั่งนี้ไว้ดูฝั่งนี้ไว้เดี๋ยวกูอ้อมเอง ว่าทนายมัน
เฮ้ยทนายอยู่พุ่มนี้นี่ว่า
ก็ใช่ไงกูวิ่งอยู่ เดี๋ยวเพิ่งวิ่ง
อะไรอยู่ไหนกันแน่นะ
เฮ้ยทนายไม่เห็นตะบัมทนายไม่เห็น
ก็ใช่ไงอยู่ไหนวะมันกูกูไม่เห็นมันสไลด์มัน
ตอนอยู่พุ่มมาเตอร์พุ่มมาเตอร์
อ๋อกูเห็นแล้ว อะไรแตก
สวยสวย
ว้าวใช่จะไหนปะวะ
สโมกอยู่ไหมสไนสไนสไน
ไม่รู้แคนส้มอ่ะ
สไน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 
เออสไนไอ้เหี้ย
มา ขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยดิก่อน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 
โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่รอกันเลยอ่ะ
กูเก็บ แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ดิดดิดดิด
เตอร์คุมให้กูหน่อย เก็บ เฮ้ยดีเดีซีแม็กก็เก็บไอ้สัตว์หวง
โอ้โหโคตรงกเลยคนที่เขาได้สไนเขาดีกันแล้ว